ค่ะ เข้าแถวอยู่ตรงไหนคะอ้าวมีถุงเท้าใครหล่นด้วยค่ะเก็บให้หน่อย ใครลืมเก็บถุงเท้านี่เจ้าของไม่มีเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวตอนเย็นเราถามหาเจ้าของ อ๋อตอนนี้คุณครูยังไม่เปิดประตูเข้าแถวตรงไหนคะ ใช่เหรอคุณครูบอกว่าตรงไหนนะเส้นสีแดงเป็นหลักอ่ะมาทีหลังต่อข้างหลังครับเชิญอ่ะมาทีหลังต่อข้างหลังพี่คม พี่คมต่อหลังกาฟิลครับมินี่มาทีหลังเจ้าต่อหลังเพื่อนกับต้นอ้อเนาะลูก ต้นอ้ออยู่ตรงไหนมินี่มาทีหลังลูกต่อหลังต้นอ้อเจ้าอ่ะคมยืนเป็นให้เรียบร้อยครับ อ่าต้นอ้อเดินมา กระดึบมาอ่ามินี่กระดึบมาค่ะ นิ่งๆรอเพื่อนก่อนนะคะ อ้าวเบิ้ลมาเข้าแถวครับจะไปไหนล่ะครับไม่เข้าห้องเหรอครับ เอาอยากดื่มน้ำไปดื่มน้ำค่ะดื่มน้ำแล้วเดี๋ยวมาต่อหลังเพื่อนเลยนะคะ อ้าว เอาอยากดื่มน้ำก็ไปดื่มเข้าแถวนะคะดื่มน้ำก็เข้าแถวหาแก้วตัวเองด้วยค่ะ อ่าถ้าใครจะดื่มน้ำดูแก้วตัวเองแล้วเข้าแถวนะคะ พี่ผู้ผาต่อแถวเพื่อนกันลูกผู้ผาเข้าแถวเพื่อต่อหลังเพื่อนกัน ก่อนเด็กๆจะเอาน้ำต่อหลังเพื่อนนะคะต่อหลังนะคะ ใครที่ได้น้ำเสร็จแล้ว ออกไปทานข้างนอกแล้วเอาแก้วมาเก็บค่ะอ้อมไปข้างหลังนะคะ ต้นหอมไปไหนคะต้นหอมเข้าแถวค่ะแถวตรงนิ่งๆค่ะรอเพื่อนค่ะนิ่งๆรอเพื่อน ทั้งหมดแถวตรงเสียงดังได้ไหม เราจะเข้าห้องแล้วเราต้องเตรียมไม่มีเสียงดังแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหม เตรียมพร้อมหรือยังคะ โอเค ถ้าเตรียมพร้อมเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องเสียงดังได้ไหมลูก เข้าไปไปอยู่ในห้องเสียงดังได้ไหมคะ อ่าไม่ได้เข้าไปในห้องแล้วต้องนั่งตรงไหนคะ ต้องนั่งเส้นสีแดงรอเพื่อนๆแล้วเราจะทำกิจกรรมกันแล้วอ้าว Are you ready? Yes. Okay. นั่งเส้นสีแดงให้เรียบร้อยเลยนะคะ เข้ามาในห้องเลือกนั่งเส้นสีแดงให้เรียบ